ตามที่รัฐบาลได้กำหนดนโยบายด้านเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อผลักดันให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างแท้จริง ส่งผลให้การบริการของภาครัฐแก่ประชาชน ต้องมีการพัฒนาให้สามารถทำงานแบบบูรณาการร่วมกัน เชื่อมโยงระบบข้อมูลต่างๆ เพื่อนำไปสู่การบริการที่มีคุณภาพ สอดคล้องตามนโยบาย Thailand 4.0 การจัดทำสถาปัตยกรรมองค์กร เพื่อออกแบบระบบเทคโนโลยี ร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ กับกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ โดยมีวิสัยทัศน์ให้ประชาชนเข้าถึงโอกาส และการคุ้มครองทางสังคม มีความมั่นคงในชีวิต พันธกิจ 1. เสริมสร้างศักยภาพคน และสร้างความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัว 2. เสริมสร้างโอกาสและการคุ้มครองทางสังคมอย่างเท่าเทียม 3. ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมและเป็นหุ้นส่วนในการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน 4. ยกระดับองค์กรให้มีผลสัมฤทธิ์สูงด้วยธรรมาภิบาล และเทคโนโลยีดิจิทัล จึงเป็นฐานสำคัญที่จะรองรับการพัฒนาระบบดิจิทัลใหม่ๆ เพื่อให้บริการแก่ประชาชน รวมทั้งการบริการจัดการภาครัฐ และการกำหนดนโยบายต่างๆ ทำไมต้องจัดทำ EA Enterprise Architecture 1. เพื่อแสดงภาพรวมของการดำเนินการขององค์กร ที่ครอบคลุมองค์ประกอบ เช่น วิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์ ความสามารถทางธุรกิจ กระบวนการสำคัญ 2. เพื่อแสดงองค์ประกอบของข้อมูล และสารสนเทศหลักขององค์กร รายละเอียดคุณสมบัติของข้อมูล เพื่อการกำกับดูแลข้อมูล และการเปิดเผยข้อมูลแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย 3. เพื่อบริหารจัดการด้านระบบงานที่ซ้ำซ้อน ฟังก์ชันของระบบงานที่ไม่จำเป็น 4. เพื่อบริหารจัดการเทคโนโลยีตาม life cycle และการพึ่งพากัน ระหว่างงานเทคโนโลยีกับระบบงานสำคัญ 5. เพื่อบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัย ตั้งแต่นโยบายจนถึงการปฏิบัติการ ออกแบบในการรักษาความมั่นคง ปลอดภัยสารสนเทศ หากเปรียบเป็นบ้านหลังหนึ่ง ในการสร้างบ้านที่เป็น Digital Organization จะต้องประกอบด้วยบุคคลในบ้าน ที่จะต้องมาทำงานร่วมกัน เพื่อช่วยให้บ้านของเรามีความทันสมัย โดยเจ้าของบ้านเปรียบเสมือนผู้บริหารเป็นผู้กำหนดวิสัยทัศน์ สถาปนิกก็เปรียบเสมือนคนไอทีที่เป็นผู้ออกแบบระบบ ผู้อยู่อาศัยก็เปรียบเสมือนพนักงานที่ต้องสรุปความต้องการในการใช้งาน ผู้รับเหมาก็เปรียบเสมือนนักพัฒนาระบบ เป็นผู้พัฒนาระบบงานต่างๆ และ EA นั่นก็เปรียบเสมือนแผ่นพิมพ์เขียวที่สามารถอธิบายความเป็นองค์กรได้ทุกๆมิติ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้บริหารและพนักงานทุกระดับในการช่วยให้ทุกคนเห็นภาพแบบบ้านเป็นรูปเดียวกัน และช่วยให้ทุกคนสามารถบูรณาการงานร่วมกันได้ในอนาคต EA คืออะไร Enterprise Architecture คือการบริหารจัดการอย่างบูรณาการ ระหว่างกระบวนการทำงานกับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศขององค์กร ตั้งแต่ในระดับการออกแบบพิมพ์เขียวไปจนถึงแผนการดำเนินงาน เพื่อผลักดันให้องค์กรสามารถดำเนินการตามนโยบายและวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการจัดทำ EA นั้นสามารถแบ่งออกเป็น 5 ส่วนที่มีความสัมพันธ์กันคือ Business Architecture กระบวนการปฏิบัติงาน Data Architecture การจัดการข้อมูลที่ใช้ในกระบวนการปฏิบัติงาน Application Architecture ระบบโปรแกรมประยุกต์ Technology Architecture คอมพิวเตอร์แม่แบบระบบเครือข่ายข้อมูล Security Architecture ความมั่นคงปลอดภัยของสารสนเทศ วงจรการพัฒนาสถาปัตยกรรมองค์กร แบ่งเป็น 8 ขั้นตอนดังนี้ 1. การทำความเข้าใจ การรับทราบนโยบายและการขอรับการสนับสนุนจากผู้บริหาร 2. การกำหนดโครงสร้างในการบริหารจัดการและการกำกับ 3. การกำหนดอบรมพัฒนาสถาปัตยกรรมที่เหมาะสม 4. การพัฒนาสถาปัตยกรรมองค์กรที่มีอยู่ในปัจจุบัน 5. การพัฒนาสถาปัตยกรรมองค์กรเป้าหมาย 6. การจัดทำโครงการพัฒนาสถาปัตยกรรมองค์กร 7. การนำสถาปัตยกรรมองค์กรไปใช้ในงาน 8. การกำกับดูแลเพื่อการพัฒนาและการคงไว้ของสถาปัตยกรรมองค์กร คุณสมบัติของ Enterprise Architecture ดำเนินการแบบ Top Down โฟกัสเฉพาะส่วนการบริการหรือธุรกิจที่สำคัญ มีระบบสนับสนุนในการบริการหรือธุรกิจที่สำคัญ ทำให้ตลอดตราบที่องค์กรยังคงอยู่ ไม่ได้ทำและลงทุนครั้งเดียว ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องให้ทันสมัย สัมพันธ์กับการบริการหรือธุรกิจที่เน้นการพึ่งพาตนเอง ประโยชน์ที่ได้จากการจัดทำสถาปัตยกรรมองค์กร 1. ช่วยให้องค์กรมีข้อมูลที่จะช่วยสนับสนุนการกำหนดกลยุทธ์ และปรับปรุงกระบวนการทำงานให้บรรลุตามแผนยุทธศาสตร์ขององค์กร 2. ลดความซ้ำซ้อนของการบริหารจัดการการลงทุนด้านเทคโนโลยีดิจิทัล 3. การพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลสอดคล้องกับกระบวนการทำงานขององค์กร และสามารถใช้งานระบบสารสนเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. เพื่อเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบและปรับเปลี่ยน ภาพรวมขององค์กรให้เป็นแนวทางเดียวกันในอนาคต 5. เพิ่มประสิทธิภาพด้านการบริหารจัดการองค์กรทั้งภายในและภายนอก กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์